สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานแบบใหม่ๆนะคะ จะเป็นการพับจากลอตเตอรี่เก่าที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ ซึ่งจะเป็นการพับแบบสามเหลี่ยมพีระมิดนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะ สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีลอตเตอรี่ เหรียญ กรรไกร และเทปใสค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้นะคะในการใช้ลอตเตอรี่นะคะ 1 เหรียญนะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะแบบนี้เราจะใช้ลอตเตอรี่ทั้งหมด 3 ใบค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะนำลอตเตอรี่แต่ละใบนะคะ มาพับครึ่งค่ะ จากนั้นก็กดรอยพับให้คมให้มองให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นนะคะเราก็ตัดแบ่งครึ่งเลยค่ะ เพื่อนๆจะใช้กรรไกรหรือว่าเป็นคัตเตอร์ก็ได้นะคะ ตรงนี้ตามสะดวกค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อตัดแบ่งออกแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ จากนั้นในส่วนของลอตเตอรี่2ส่วนตรงนี้นะคะ เราก็พับครึ่งอีกค่ะ จากนั้นก็ตัดแบ่งออกเลยค่ะ ซึ่งลอตเตอรี่1ใบนะคะ เราจะได้ในส่วนของลอตเตอรี่เป็นเส้นเล็กๆทั้งหมด4เส้นนะคะ นี่ค่ะ อีก1ส่วนก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ เนี่ยค่ะ ลอตเตอรี่1ใบนะคะ ก็จะออกมาเป็นทั้งหมด4ส่วนในลักษณะนี้ค่ะ และเพื่อนๆก็ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ จนกว่าจะครบทั้ง3ใบค่ะ และเมื่อเราตัดแบ่งครบทั้ง3ใบแล้วนะคะ เราจะได้ลอตเตอรี่ทั้งหมด12เส้นค่ะ จากนั้นเราก็จะนำลอตเตอรี่นะคะ มาต่อกัน โดย1เส้นตรงส่วนนี้นะคะ เราจะต่อกันทั้งหมด6เส้นค่ะ 6ชิ้นนะคะ นะคะ ก็นำมาต่อกันในลักษณะนี้ ซึ่งในคลิปนี้นะคะ ปาก็ต่อเตรียมไว้แล้ว1เส้นแบบนี้ค่ะ ปาจะทำเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูอีก1เส้นนะคะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆนำลอตเตอรี่นะคะ ตรงส่วนไหนก่อนก็ได้มาทั้งหมด 1 เส้นนะคะ จากนั้น เส้นที่ 1 ค่ะ เราจะติดตรงฝั่งด้านขวาตรงนี้นะคะ โดยการใช้เทปใสหรือกระดาษกาวสองหน้าแบบบางค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ได้ในส่วนของเทปใสในรูปแบบนี้แล้ว เราก็นำมาติดตรงส่วนด้านปลายฝั่งขวาค่ะ ระยะในการติดนะคะ เราจะติดเหลื่อมให้ปลายเส้นนะคะโผล่ออกมาฝั่งด้านบน ฝั่งด้านข้าง แล้วก็ฝั่งด้านล่างในลักษณะนี้ค่ะ โดยกะระยะตามสายตาเลยค่ะ เมื่อได้ในลักษณะนี้แล้วก็นำอีกหนึ่งส่วนค่ะ มาต่อติดกันโดยให้ปลายชนปลายค่ะ จากนั้นกดบีบให้แน่นค่ะ พับตรงส่วนของเทปใสด้านบนและด้านล่างค่ะ พับกลับไปด้านหลังค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ ทำในลักษณะเดียวกันต่อกันไปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้ง 6 เส้นนะคะ ต่อไปเส้นที่ 3 ค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลย เส้นที่ 4 ค่ะ เส้นที่ 5 นะคะ และสุดท้ายเส้นที่ 6 ค่ะ นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะเป็นลอตเตอรี่เป็นเส้นยาวๆทั้ง 6 ส่วนแบบนี้ค่ะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะคะ จนกว่าจะครบทั้ง 2 เส้นค่ะ และเมื่อเราทำครบทั้ง2เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำ เส้นในส่วนของลอตเตอรี่นะคะ มาพับครึ่งค่ะ วิธีการทำนะคะ เราจะหันฝั่งที่เป็นสีสันออกด้านนอกนะคะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆจับปลายเส้นนะคะ ทั้งสองฝั่งประกบกันค่ะ โดยหันฝั่งที่เป็นสีสันออกด้านนอกนะคะ จากนั้นก็พับครึ่งเลยค่ะ แล้วก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจน เมื่อเสร็จแล้วนะคะ กางในส่วนของเส้นลอตเตอรี่ออก โดยเราจะยึดรอยพับตรงกึ่งกลางเป็นหลักค่ะ จากนั้นเส้นตรงส่วนด้านบนค่ะ ให้เพื่อนๆพับหักมุมโค้งมาทางด้านหน้า ให้ปลายเส้นชี้ไปทางขวาแบบนี้ค่ะ จากนั้นตรงส่วนของมุมโค้งนะคะ จับวางลงไปให้พอดีกับรอยพับตรงกึ่งกลางแบบนี้ค่ะ แล้วก็กดบีบให้แน่น และตรงส่วนด้านบนค่ะ พับลงมาด้านล่างค่ะ ก็จะเป็นลักษณะมุมแบบนี้นะคะ ต่อไปเส้นที่อยู่ฝั่งขวา พับกลับไปด้านหลังค่ะ เส้นที่อยู่ฝั่งซ้าย พับมากลับมาด้านหน้า และเส้นที่อยู่ด้านล่างค่ะ โค้งขึ้นมาตามแนวเส้นเลยค่ะ แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องด้านหลังค่ะ วิธีการทำนะคะ จะทำเหมือนการพับเหรียญโปรยทานที่ใช้ริบบิ้นเลยค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ นะคะ สอดปลายได้แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมค่ะ จากนั้นก็กดบีบให้แน่นนะคะ ก็จะได้ลักษณะเป็นมุมตรงกึ่งกลางในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งเส้นนะคะ ก็ทำเช่นเดียวกันค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของ เส้นลอตเตอรี่แบบนี้นะคะ ทั้ง2เส้นเลยค่ะ และขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเริ่มการพับนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ ให้เพื่อนๆหันฝั่งสีสันนะคะ หันออกด้านนอกเลยค่ะ ทั้ง2เส้นเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เส้นที่1จะอยู่ทางด้านซ้าย เส้นที่2จะอยู่ทางด้านขวา ให้เพื่อนๆนำเส้นที่2วางทับเส้นที่1ค่ะ จากนั้นจับให้กระดาษทั้ง2เส้นตรงนี้ชิดกันค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ และต่อไปค่ะนำเทปใสมาติดตรงกลางค่ะ ตัดเป็นชิ้นเล็กก็พอค่ะ นะคะ ติดเข้าไปตรงกลางเลยนะคะ เสร็จแล้วก็กดบีบให้แน่น นะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ และต่อไปนะคะ เรามาดูวิธีการนับเส้นค่ะ ให้เพื่อนๆมองทางด้านขวานะคะ เริ่มต้นการนับเส้นที่1ค่ะ จะอยู่ด้านในสุด เส้นที่2จะอยู่ด้านนอกสุดค่ะ เริ่มต้นการทำมุมนะคะ เส้นที่1เราจะเริ่มเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวา เส้นที่1ฝั่งขวาด้านบนตรงนี้นะคะ ให้เพื่อนๆจับตรงส่วนของเส้น โค้งไปทับ เส้นที่1ทางด้านซ้าย แล้วให้อยู่ด้านล่าง เส้นที่2แบบนี้ค่ะ เป็นการสานลายขัดค่ะ ต่อไปค่ะ เสร็จเส้นที่1 เริ่มเส้นที่2 เส้นที่2ทางด้านขวา โค้งให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่1ทางด้านซ้าย แล้วให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่2 เสร็จแล้วดึงให้กระชับ แล้วพลิกกลับด้านให้มุมเส้นกระจายออกฝั่งซ้ายและขวาแบบนี้ค่ะ และตรงส่วนของฐานก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อจบใน1รอบแล้วนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้ ต่อไปเราก็เริ่มรอบที่2 ก็จะเป็น ฝั่งด้านขวาอีกเหมือนเดิมในการเริ่มค่ะ รอบที่2ค่ะ เริ่มต้นการทำก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ เส้นที่1ฝั่งขวาจับให้ไปอยู่ด้านบน เส้นที่1ฝั่งซ้าย ให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่2ฝั่งซ้าย จบเส้นที่1เริ่มเส้นที่2 เส้นที่2ฝั่งขวา จับให้ไปอยู่ด้านล่างเส้นที่1และบนเส้นที่2 จากนั้นดึงให้กระชับ และพลิกกลับด้าน แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่อยๆไล่ดึงเก็บมุมค่ะ และเมื่อเราทำในลักษณะมุมนะคะ ครบทั้ง2มุมแล้ว ต่อไปเพื่อนๆนำเหรียญมาเลยค่ะ ให้เพื่อนๆหย่อนเหรียญเข้าไปด้านในค่ะ เมื่อหยอดเหรียญเสร็จแล้วเราก็เริ่มรอบที่3ก็ทำในลักษณะเดียวกันเหมือนรอบที่ผ่านๆมาค่ะ ก็เริ่มเป็นฝั่งขวาอีกเหมือนเดิม ฝั่งขวารอบที่3ค่ะ เส้นที่1จับให้ไปอยู่ด้านบนเส้นที่1ฝั่งซ้าย และอยู่ด้านล่างเส้นที่2แบบนี้ค่ะ จบเส้นที่1เริ่มเส้นที่2ทางด้านขวา จับให้ไปอยู่ ด้านล่างเส้นที่1ฝั่งซ้าย บนเส้นที่2ฝั่งซ้าย พลิกกลับด้าน และดึงให้กระชับ จบในรอบที่3ค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มรอบที่4ก็ทำในลักษณะเดียวกัน ทำสลับกันวนไปแบบนี้ละค่ะ จนกว่าจะครบทั้ง5รอบ ต่อไปรอบที่4นะคะ ก็ทำในลักษณะเดียวกันเลยค่ะ จบในรอบที่4แล้วนะคะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับอีกเหมือนเดิม ทำในลักษณะเดียวกันวนไปค่ะ เสร็จแล้วก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นนะคะ และต่อไปรอบที่5ค่ะก็ทำในลักษณะเดียวกันเริ่มเป็นเส้นที่1ฝั่งขวาอีกเหมือนเดิมค่ะ ทำมุมในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อทำครบทั้ง5รอบแล้วนะคะต่อไปเราจะทำการสอดเก็บเส้นตรงส่วนของ ลอตเตอรี่ทั้ง4เส้นตรงนี้นะคะ ก่อนที่เราจะสอดเก็บนะคะตรงส่วนของปลายเส้นทั้ง4เส้นตรงนี้เราจะตัดให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้สอดง่ายค่ะ เนี่ยค่ะ ตัดในลักษณะนี้ค่ะ เมื่อตัดปลายเสร็จแล้วนะคะเรามาเริ่มต้นการสอดเก็บเลยค่ะโดยเราจะเริ่มเส้นที่1เป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือเรียงถัดกันไปเรื่อยๆทางด้านซ้ายจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นนะคะ เริ่มต้นการสอดเก็บเส้นที่1ค่ะก็จะเป็นเส้นที่อยู่ฝั่งขวามือสุดให้เพื่อนๆจับเส้นกระดาษตรงนี้นะคะโค้งเข้าหาตัวตามแนวเส้นเลยค่ะ จากนั้นสอดปลายเก็บเข้าไปตามแนวเส้นเดิมค่ะโดยการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่องค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแบบนี้ค่ะ และต่อไปเส้นที่2เหมือนเดิมค่ะ โค้งเข้ามาตามแนวเส้นเลยค่ะ สอดเข้าไปตามแนวเส้นเดิม โดยการสอดลอดผ่านจะไม่ข้ามช่องค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และในส่วนที่เหลือก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ สอดเก็บตามแนวเส้นเดิมของเขาเท่านั้นค่ะ และสุดท้ายเส้นที่4นะคะช่องสอดเขาจะหลบมุมอยู่ด้านในค่ะ แบบนี้ค่ะ ปลายเส้นก็จะโผล่ตรงส่วนนี้เราก็ดึงให้กระชับค่ะ เมื่อเราสอดเก็บในรอบที่1นะคะครบทั้ง4เส้นแล้วต่อไปเราก็พลิกกลับด้านแล้วก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้เราก็สอดเก็บในลักษณะเดิมจนกว่าปลายเส้นทั้ง4เส้นจะเหลือสั้นที่สุดค่ะ สอดเก็บในลักษณะเดียวกันค่ะเริ่มจากเส้นทางด้านขวาเวียนไปทางด้านซ้ายจนกว่าจะครบทั้ง4เส้นเลยนะคะ แล้วก็ในรอบนี้นะคะเราสอดครบทุกเส้นแล้วเราก็พลิกกลับด้านจากนั้นก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ เมื่อในส่วนของแนวเส้นริบบิ้นของเราเหลือสั้นที่สุดแล้วใช่ไหมคะต่อไปค่ะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเหลืออยู่ตรงนี้นะคะเราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิด จะเริ่มตัดจากเส้นไหนก่อนก็ตามถนัดกันเลยค่ะ เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้ จากนั้นนะคะ ในส่วนของมุมที่ยังดูไม่สวยตรงนี้นะคะ เราก็ใช้มือประคองช่วยดันมุมของเขายกขึ้นมาค่ะ แบบนี้ค่ะ ทำในลักษณะเดียวกันทุกมุมเลยค่ะ ค่อยๆทำนะคะ เพื่อนๆอย่ากดบีบแรงจนเกินไปนะคะ จะทำให้เหรียญของเราเสียรูปทรงได้ นะคะ ต้องค่อยๆทำค่ะ ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในส่วนของเหรียญโปรยทานสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้ค่ะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ